ดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้รัฐไปได้ผักเสี้ยนมานะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ แล้วรัฐจะมาดองนะคะรัฐจะมาทำวิธีดองให้ดูนะคะ เปิดน้ำล้างเขาก่อนนะคะ สูตรของรัฐนี่รัฐจะไม่คั้นเขานะคะ สูตรของรัฐนี่รัฐจะไม่ทำให้เขาช้ำเลยนะคะ เราก็มาล้างเขาด้วยน้ำสะอาดก่อนนะคะ ล้างสิ่งสกปรกเขาออกก่อนนะ รัฐขอล้างเขาก่อนนะคะ ล้างสิ่งสกปรกเขาออกก่อนเดี๋ยวรัฐจะมาแช่น้ำเกลือให้ดูนะคะ โอเคค่ะ แล้วรัฐก็จะมา แช่น้ำเกลือนะคะ รัฐจะมาเอาเกลือแช่เขานะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ ใช้เกลือแช่เขา เกลือประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำก็ ไม่ต้องเย็นจัดนะคะ น้ำอยู่ที่ประมาณอุ่นนะคะ อุ่นอุ่นไม่ค่อยร้อนนะ อุ่นกลางๆนะคะ อุ่นกลางๆค่ะ นี่ค่ะ อุ่นปานกลางนะคะ เราก็จะแช่เขาทิ้งไว้ประมาณ หลังจากที่เราล้างเขาสะอาดแล้ว เราก็แช่เขาไว้ด้วยน้ำเกลือประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ 10 นาทีนี้ก็โอเคแล้วนะคะนี่ค่ะ แช่น้ำเกลือนะคะ 10 นาที เราก็จะมาทำวิธีการดองให้ดูเลยนะคะ ตอนที่รัฐไปเก็บรัฐไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะเคยถ่ายแล้วค่ะ เขาก็ออกดอกนิดนึง แต่ว่าเขาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะ ชื่อเมืองนี้ก็ขนบเหล่าข่าวนะคะ เนี่ยค่ะ ยังอ่อนอยู่ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาทำขั้นตอนการดองให้ดูนะคะ ว่าดองวิธีที่ไม่คั้นเขาเนี่ย ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่รัดล้างน้ำเขาสะอาดไปแล้วนะคะ 2-3 น้ำด้วยน้ำเปล่าปกติแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เขายังอ่อนสดอยู่นะคะ แต่เขาก็เริ่มมีดอกแล้ว แต่ยังโอเคอยู่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ เมืองนี้เขาจะเรียกว่า ขนบเหล่าข่าวนะคะ แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ2น้ำนะคะ สะอาดแล้ว แล้วก็จะมาแช่น้ำเกลือนะคะ รัดใส่เกลือลงไปแล้วประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ด้วยแช่เขาด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นประมาณกลางๆนะคะ เสร็จแล้วแช่ไว้ รัดจะแช่เขาไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ น้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า ดองผักเสี้ยน โดยที่เราไม่ต้องคั้นเขาเนี่ย ว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องเสียแรงออกแรงคั้นเลยนะคะ แล้วเขาจะออกมากรอบอร่อยมากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัดมาดูขั้นตอนทำนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแช่ ผักเสี้ยนนะคะ ของเราในน้ำเกลือแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แช่ใส่น้ำอุ่นจัดใช่ไหมคะ กับน้ำเกลือ แล้วทีนี้น้ำเกลือเนี่ย เขาจะช่วยนวดนะคะเนี่ย เราไม่ต้องไปคั้นเขาให้เสียเวลานะคะ เห็นไหมคะ เขาจะนิ่มเลยค่ะ เขาจะนิ่มของเขาโดยธรรมชาตินะคะ นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องคั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะล้าง เขาขึ้นจากน้ำเกลือนะคะ ที่เราแช่ไว้ที่ว่า2ช้อนโต๊ะนะคะ ล้างเขาขึ้นจากน้ำเกลือนะคะ จากน้ำเกลือที่เราแช่ไว้ให้เขานิ่มนะคะ เนี่ย ล้างขึ้นเลยค่ะ เราจะล้างเขาขึ้นนะคะ เพราะว่ารัดล้างไปแล้วประมาณ2รอบแล้วนะคะ ตอนที่ยังไม่แช่น้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างเขาขึ้นจากน้ำเกลือ เห็นไหมคะ เขาจะนิ่ม แล้วเราก็จะทิ้งน้ำเกลือที่เรา ล้างเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาล้างเขาอีกรอบนึงนะคะ ด้วยน้ำอุ่นจัดเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือแล้วประมาณ 10 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเราอยากให้เขานิ่มมากก็แช่ 20 นาทีนะคะ แบบนี้รัดแช่เขาทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ตอนแรกรัดว่าจะทิ้งไว้ 10 นาที แต่รัดก็แช่ไว้ 20 ค่ะ เขาก็นิ่มประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วรัดก็จะมาล้างน้ำเกลือออกนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ ด้วยน้ำอุ่นนะคะ อุ่นจัด ประมาณนี้ค่ะ ก็จะล้างเขา เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะนิ่ม นิ่มเป็นต้นไข่ต้นมันเลยนะคะ เราไม่ต้องไป ขยำเขานะคะ สูตรนี้นะคะ แต่เขามีดอกแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังทานได้อยู่เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่นะคะ พอดีรัดไปเดินกับเพื่อนเห็นก็เลยอดใจไม่ได้ค่ะ ก็เลยเก็บมา ได้ถุงใหญ่ๆค่ะ แล้วก็เลยแบ่งกันกับเพื่อนคนละครึ่งนะคะ เพื่อนรุ่นน้องนะคะ เขามาเอาพันธุ์ผักที่รัฐปลูกที่ว่าเป็น มะเขือน่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รัดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเอาเขาใส่ลงในหม้อเลยนะคะ แล้วก็จะเรียงผักลงในหม้อเลยเนี่ย หม้อที่เราจะดองเขานะคะ นี่ค่ะเราก็จัดเขาลงเลย นะ จัดลงในภาชนะที่เราจะดองเขานะคะ เรียงต้นเขาลงแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือแล้วประมาณ20นาทีนะคะ เขาก็จะนิ่มอย่างนี้นะคะเขาก็จะอ่อนตัวโดยธรรมชาติเลยนะคะเวลาผักเขาโดนเกลือกับน้ำร้อนนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจัดเขาลงในหม้ออย่างนี้นะคะภาชนะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำดองกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงน้ำดองเขาเลยนะคะ น้ำดองของเขาก็ มีแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะประมาณ เต็มๆเลยนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะนี่เป็นกระปุกปรุงรสนะคะแต่เขาเหลือแล้วเรามาใช้เป็นกระปุกน้ำตาลนะคะ น้ำตาล3ช้อนชานะคะ3ช้อนชา แล้วก็เกลือป่นนะคะเกลือป่นทั่วไปนะคะก็3ช้อนชาเหมือนกันนะคะ เกลือป่นของเราก็3ช้อนชานะคะเหมือนกัน3ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำอุ่นจัดนะคะน้ำอุ่นจัดจากก๊อกนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะคนเขาให้ละลายนะคะ แล้วก็จะมาคนส่วนผสมนะคะน้ำปรุงของเขานะคะ คนให้แป้งกับน้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ด้วยน้ำอุ่นจัดนะคะ ด้วยน้ำอุ่นจัด คนให้เขาแบบละลายเลยนะคะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรัดจะให้ดูนะคะว่ารัดจะราดลงไปในผักนะคะ นะคะ รัดคนเขาละลายแล้วนะคะ เสร็จแล้วรัฐก็จะ ราดลงไป ในผักที่เราจะดองนะคะ เนี่ยเราราดลงไปเลยนะคะ ราดให้ทั่วๆนะคะเพราะว่าผักเนี่ยคือเราแช่น้ำเกลือไปแล้วก็มีความนุ่มแล้วนะคะ แล้วสูตรนี้ออกมาเขาจะกรอบมากเนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดน้ำร้อน น้ำร้อนน่ะนะคะน้ำอุ่นจัดอะนะ อุ่นจัดแล้วเราก็จะเทลงไป ในผักดองของเราจนท่วมผักเลยนะคะ ให้ท่วมอะค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะมากดผักเราดูนะคะว่าน้ำได้ท่วมผักของเราหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วถ้าเขายังไม่ท่วมเราก็มาเปิดน้ำอุ่นจัดใส่อีกนิดนึงนะคะให้เขาท่วมนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็ จะมาปิดฝาเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมาปิดฝาเขาเลย เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงไปตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องคั้นเขาให้เขาช้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝามาปิดนะคะ ปิดแล้วเราก็ไปตั้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ เสร็จแล้วรอประมาณ3วันนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะเราก็จะมาเปิดดูเขาแล้วเราก็จะกลับด้านให้เขานะคะใช้ช้อน กลับด้านให้เขาแล้วเราก็ ปิดฝาไว้แล้วรอ3วันนะคะ เขาก็จะออกมากรอบอร่อยนะคะสูตรนี้ไม่ต้องคั้นนะคะไม่ใช่ออกแรงนะคะ สะดวกสบายง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นแล้วรัฐจะมาตักให้ดูอีกรอบนึงนะคะโอเคค่ะ เนี่ยค่ะสูตรนี้ เราจะทิ้งเขาไว้3วันนะคะ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เสร็จแล้วพอครบ3วันเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ